ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดวันพักผ่อน เสียงลมอ่อนๆพัดผ่านหน้าต่างห้องนอนเรนค่อยๆลืมตาขึ้นสายตากวาดมองไปรอบห้องที่เต็มไปด้วยความคุ้นเคย กลิ่นไม้ของบ้านที่เขาอาศัยมาตั้งแต่ยังเด็กยังคงเหมือนเดิม แตกต่างเพียงแต่จิตใจที่ผ่านการต่อสู้และการเอาชีวิตรอดนับครั้งไม่ถ้วนในดินแดนวิวัฒนาการ ร่างสูงใหญ่ลุกขึ้นช้าๆกล้ามเนื้อทุกมัดยังคงรู้สึกหนักอึ้งจากความเหนื่อยล้าที่สั่งสมตลอดเกือบสามปีในดินแดนแห่งนั้นแม้เวลาที่โลกจริงจะผ่านไปเพียงสามเดือนเศษแต่ในใจเรนเหมือนว่าเขาผ่านเวลานั้นมานานกว่าชั่วชีวิต หลังล้างหน้าและจัดการตัวเองเรียบร้อยเรนเปิดประตูเดินออกจากห้องกลิ่นหอมของอาหารเช้าลอยมาเตะจมูกความอบอุ่นและความคุ้นเคยทำให้มุมปากเขายกยิ้มจางๆในห้องอาหารพ่อและแม่ของเรนนั่งรออยู่แล้วเมื่อเห็นลูกชายเปิดประตูเข้ามาทั้งสองลุกขึ้นพร้อมรอยยิ้มกว้าง เรนกลับมาแล้วจริงๆแม่เอ่ยเสียงสั่นเล็กน้อยก่อนจะเดินเข้ามากอดเขาแน่น เรนโอบตอบหัวใจในอกสั่นไหวจากความคิดถึงที่ถูกเก็บงำมาตลอด พ่อเพียงยืนมองด้วยรอยยิ้มภาคภูมิใจตบไหล่ลูกชายเบาๆเจ้าทำได้ดีแล้ว กลับมาได้อย่างปลอดภัยคือสิ่งสำคัญที่สุดเรนนั่งลงพร้อมครอบครัวอาหารบนโต๊ะเรียบง่ายแต่กลับทำให้เขารู้สึกอิ่มเอมมากกว่ามื้อใดในดินแดนวิวัฒนาการ บทสนทนายาวเหยียดเกิดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่นพวกเขาแลกเปลี่ยนเรื่องราวกันเรนเล่าถึงเพียงเศษเสี้ยวของสิ่งที่เขาพบเจอการเดินทางการต่อสู้และสิ่งที่เขาได้เรียนรู้พ่อกับแม่รับฟังด้วยแววตาเป็นห่วงแต่ก็เต็มไปด้วยความภูมิใจ เมื่อบทสนทนาเงียบลงเรนถามถึงเมพี่สาวและรอยน้องชายของเขา แม่ยิ้มเมกับรอยนะหรือพวกเขาตั้งกิลด้วยกันสถานที่ก็ไม่ไกลจากหมู่บ้านนี่แหละลูกสองคนนั้นยุ่งอยู่กับงานกิลตลอด พ่อเสริมทั้งคู่มีความทะเยอทะยานสูงอยู่แล้วเจ้าไม่ต้องแปลกใจหรอกกิลพวกเขาเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาด้วยนะ เรนพยักหน้าเบาๆดวงตาแฝงรอยยินดีปนคิดถึงแม้เมและรอยจะไม่อยู่ตรงนี้แต่เขาก็รู้สึกใกล้ชิดพวกเขาเสมอ เมื่อมื้ออาหารจบลงเรนออกมานั่งบนระเบียงไม้หน้าบ้านลมเย็นๆพัดพาเสียงนกและกลิ่นดินชื้นของหมู่บ้านแสนสงบเข้ามาในโสตประสาท เขานั่งเงียบๆสายตามองออกไปยังหมู่บ้านที่แทบไม่เปลี่ยนไปเลยในช่วงที่เขาห่างหายมองดูผู้คนใช้ชีวิตเรียบง่ายไร้ความวุ่นวายจากโลกภายนอกหรืออันตรายใดๆสำหรับเรนวันนี้เขาแค่ขอนั่งนิ่งๆปล่อยให้ใจได้พักหลังจากผ่านสมรภูมิเลือดมานับครั้งไม่ถ้วนในดินแดนวิวัฒนาการ เสียงลมพัดใบไม้ไหวเป็นจังหวะวันพักผ่อนที่เรนเฝ้ารอได้เริ่มต้นขึ้นแล้วตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองเยี่ยมกิลอินฟินิตี้และความลับของหกกิลใหญ่ แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ้าม่านเข้ามาในห้อง เรนลืมตาตื่นขึ้นอย่างสงบหลังจากได้พักผ่อนเต็มที่ร่างกายเขารู้สึกสดชื่นเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีในความรู้สึก เขาลุกจากเตียงทำธุระส่วนตัวอย่างไม่เร่งรีบกลิ่นอาหารเช้าที่แม่ทำลอยมาแตะจมูก เมื่อเรนนั่งทานข้าวกับครอบครัว สีหน้าของเขาผ่อนคลายราวกับได้ปลดเปลื้องความเหนื่อยล้าจากการต่อสู้มาเนิ่นนาน หลังมื้อเช้าเรนมองออกไปนอกหน้าต่างสูดลมหายใจลึกๆแล้วตัดสินใจจะไปเยี่ยมเมย์และรอยที่กิลของพวกเขา เรนเดินออกมาจากบ้านลูกเบาๆที่ตัวมอเตอร์ไซค์คู่ใจที่เขาเคยชื่นชอบ ขี่รับลมไปตามถนนสายเล็กๆแม้เขาจะวิ่งได้เร็วกว่าหลายเท่า แต่ความรู้สึกตอนที่ได้อยู่บนเบาะขี่ฝ่าลมไปบนเส้นทางที่คุ้นเคย กลับทำให้เขารู้สึกอิสระ เสียงเครื่องยนต์คำรามแผ่วเบาเรนขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆผ่านทุ่งนาป่าเล็กๆและหมู่บ้านข้างทางจนกระทั่งถึงเมืองเล็กที่เป็นศูนย์กลางของกิลด์ต่างๆ กิลด์อินฟินิตี้ตั้งอยู่ในตึกไม่ใหญ่รอบๆเป็นตึกกิลด์อื่นๆอีก สี่ถึงห้า กิลด์กิจกรรมในเมืองเล็กๆนี้คึกคักมีผู้คนเดินขวักไขว่ เรนดับเครื่องยนต์เดินตรงเข้าไปในกิลด์พนักงานสาวที่เคาน์เตอร์ขวางไว้ด้วยสีหน้าระแวดระวัง ขอโทษค่ะที่นี่สำหรับสมาชิกเท่านั้น เรนยิ้มเล็กน้อย บอกเมย์กับรอยทีว่าฉันมา ชื่อเรน พนักงานทำหน้าฉงนแต่เมื่อส่งข้อความไปและได้รับคำตอบ ใบหน้าของเธอก็เปลี่ยนเป็นตื่นตะลึง ขอโทษจริงๆค่ะ เชิญทางนี้เลยค่ะ เรนถูกพาขึ้นไปชั้นบนในห้องทำงานที่ตกแต่งเรียบง่ายแต่แฝงกลิ่นอายของการเป็นผู้นำเมและรอยลุกขึ้นต้อนรับด้วยรอยยิ้มกว้าง ไง ในที่สุดก็โผล่มาจนได้ เมพูดพลางหัวเราะ รอยตบไหล่พี่ชาย เราได้ยินข่าวคราวมาบ้างว่านายไปไกลขนาดไหนแล้วแต่ได้เจอตัวสักที ทั้งสามนั่งลงสนทนาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันยาวนาน เรื่องราวของดินแดนวิวัฒนาการเรื่องของหมู่บ้านและความเปลี่ยนแปลงเล็กๆในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาบนโลก เมื่อบทสนทนาเริ่มเงียบลงเรนถามสิ่งที่เขาอยากรู้ ข้าสนใจเรื่องกิลด์ใหญ่ทั้งสิบสองได้ข้อมูลอะไรบ้างหรือเปล่า เมพยักหน้าก่อนจะหยิบแฟ้มข้อมูลหนาออกมา ตอนนี้มีแค่หกกิลด์ใหญ่ที่พอมีข้อมูลเพราะพวกเขาอยู่ในดินแดนวิวัฒนาการชั้นที่สองและพอเผยตัวบ้างพวกเขาแต่ละกิลด์มีแนวทางใช้พลังและการต่อสู้ที่แตกต่างกัน พวกนี้คือกิลด์ที่เราได้ข้อมูลมา หนึ่ง กิลด์หัวกะโหลก ส่วนมากเป็นพวกหมอผีใช้คำสาปคาถารอยสักและภูตผีเป็นอาวุธพวกเขาเป็นที่หวาดกลัวในหลายพื้นที่ สอง กิลด์กงล้อแห่งชะตา ส่วนมากเป็นผู้ทำนายสามารถทำนายอนาคตแก้คำสาปหรือสร้างภาพลวงตาหลอกศัตรู สาม กิลกางเขนแห่งแสง ผู้ศรัทธาแห่งแสงมีความสามารถด้านรักษาและปัดเป่าความชั่วร้าย สี่ กิลมังกร ผู้ฝึกตนวิชาต่อสู้และวรยุทธ์ของพวกเขานั้นรุนแรงและรวดเร็ว ห้า กิลนักล่าไร้เสียง นักฆ่าผู้เชี่ยวชาญด้านลอบสังหารและแกะรอย หก กิลค้อนเพลิง ช่างตีเหล็กผู้สร้างอาวุธทรงพลังและชุดเกราะที่หาตัวจับยาก เมพูดต่อด้วยน้ำเสียงจริงจัง แต่ข้อมูลลึกกว่านี้เรายังไม่สามารถหามาได้มากนักกิลใหญ่เหล่านี้ปิดตัวและป้องกันความลับของพวกเขาอย่างแน่นหนา เรนนั่งพิงพนักเก้าอี้ดวงตาเป็นประกายจากข้อมูลที่ได้รับ ขอบใจ ข้อมูลพวกนี้จะเป็นประโยชน์มากถ้าข้าต้องเจอพวกเขาในวันข้างหน้า รอยยิ้ม พี่ชายจะกลับเข้าไปในดินแดนวิวัฒนาการอีกแล้วหรือ เรนหัวเราะเบาๆ ยัง แต่วันนั้นคงอีกไม่นานนัก และที่นั่น แผนการในใจเรนเริ่มก่อตัวขึ้นอีกครั้ง เสียงลมพัดลอดหน้าต่างเมืองเล็กยังคงสงบแต่พายุใหม่กำลังรอคอยอยู่ในดินแดนวิวัฒนาการ ตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ของขวัญจากพี่ชายและความจริงของดินแดนวิวัฒนาการชั้นที่หนึ่ง หลังจากที่บทสนทนาเกี่ยวกับกิลใหญ่ทั้งหกสิ้นสุดลงเรนเอนกายพิงพนักเก้าอี้ทอดสายตามองออกไปยังท้องฟ้าด้านนอกหน้าต่าง เขานิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะหันกลับมาถามคำถามที่ค้างคาใจมานาน เม รอยระหว่างที่พวกนายส่งคนเข้าไปในดินแดนวิวัฒนาการชั้นที่หนึ่งพวกนายเจอผู้วิวัฒนาการคนอื่นมากแค่ไหน เมกับรอยมองหน้ากันเล็กน้อยเมเป็นฝ่ายตอบจริงๆก็ไม่มากนักหรอกส่วนมากพวกที่อยู่ชั้นที่หนึ่งมักจะตั้งค่ายเล็กๆแล้วล่ามอนสเตอร์กันเป็นกลุ่มบางครั้งก็รวมกันเป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่ไม่มีเมืองใหญ่หรือศูนย์กลางอะไรในชั้นนี้เลย รอยเสริมข้าเดาว่าคนส่วนมากคงรีบเก็บคะแนนวิวัฒนาการเพื่อไปชั้นที่สองกันมากกว่าจะมาเสียเวลาอยู่ชั้นนี้นานๆเรนพยักหน้าเบาๆนึกถึงตลอดเวลาที่เขาเดินทางล่ามอนสเตอร์ในดินแดนวิวัฒนาการชั้นที่หนึ่งแทบไม่เจอผู้วิวัฒนาการคนอื่นเลย คำตอบนี้ตรงกับสิ่งที่เขาเห็น ที่ถามเพราะตลอดเวลาที่อยู่ในนั้นข้าแทบไม่เจอผู้วิวัฒนาการคนอื่นเลยจริงๆบทสนทนาดำเนินต่ออีกพักใหญ่ทั้งสามพี่น้องคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆทั้งในดินแดนวิวัฒนาการและโลกภายนอกเสียงหัวเราะเบาๆและความอบอุ่นที่ไม่ได้สัมผัสมานานอบอวลอยู่ในห้อง จนในที่สุดเรนก็เอ่ยขึ้นมีของจะให้เขาเปิดแหวนมิติหยิบถุงบรรจุคริสตัลและไอเทมที่ drop จากมอนสเตอร์ระดับราชาและต่ำกว่าลงมาทั้งอาวุธชุดเกราะและคริสตัลระดับราชาผู้บัญชาการอัศวินสูงและกลางวางเรียงตรงหน้า เมกับรอยเบิกตากว้างแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง นี่มัน เมพูดเสียงแผ่วมือสั่นเล็กน้อย รอยถึงกับยกของขึ้นดูด้วยความตื่นเต้น พี่ชาย นี่มากเกินไปแล้ว เรนยิ้มบาง ไม่มากหรอกที่ไม่ได้ใช้มันอยู่แล้วให้พวกนายสร้างนักรบผู้วิวัฒนาการที่แข็งแกร่งในกิลเถอะ มันจะช่วยพวกนายได้มาก เมกับรอยสบตากันทั้งคู่รู้ดีว่านี่คือข้อได้เปรียบมหาศาล กิลอินฟินิตี้ที่พวกเขาสร้างขึ้น จะสามารถสร้างผู้วิวัฒนาการที่แข็งแกร่งได้เร็วขึ้น เพราะมีทรัพยากรสนับสนุน เมพูดเสียงหนักแน่น ที่สัญญาเราจะไม่ทำให้นายผิดหวัง รอยพยักหน้า เราจะสร้างกองกำลังให้ได้ที่พี่จะภูมิใจ เรนหัวเราะเบาๆ ฉันเชื่อใจพวกนาย บทสนทนาวันนั้นจบลงท่ามกลางรอยยิ้มและความคาดหวังในอนาคต พี่น้องทั้งสามต่างรู้ว่าพายุใหม่กำลังรอคอยพวกเขาอยู่ในดินแดนวิวัฒนาการ และในโลกแห่งความเป็นจริง ตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ รสชาติของโลกจริง หลังจากที่เรนมอบทรัพยากรทั้งหมดให้เมกับรอยแล้ว เขาก็กลับไปที่บ้านของครอบครัวในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบวันเวลาผ่านไปหลายวันเรนไม่ได้แตะต้องเรื่องการฝึกฝนหรือพูดถึงดินแดนวิวัฒนาการเลยแม้แต่น้อย เขาต้องการให้เวลานี้เป็นของเขาจริงๆ เรนตื่นเช้าทุกวันโดยไม่ต้องคอยระแวงเสียงฝีเท้าของมอนสเตอร์หรือกลิ่นคาวเลือดในอากาศ เขาลืมตาขึ้นแล้วทอดสายตาออกไปนอกหน้าต่างชมพระอาทิตย์อ่อนแสงที่สาดทอสีทองลงบนทุ่งหญ้าที่พลิ้วไหวตามแรงลม เขายิ้มบางๆลุกจากเตียงจัดการธุระส่วนตัวแล้วลงไปทานข้าวเช้ากับพ่อแม่ ข้าวต้มหมูร้อนๆที่แม่ทำเองกลิ่นหอมที่เรนคิดถึงมานานทำให้เขากินได้ไม่หยุด แม่ทำไมข้าวต้มวันนี้อร่อยขนาดนี้ เรนพูดยิ้มยิ้มหลังจากซดจนหมดถ้วย แม่หัวเราะก็เจ้าไม่อยู่ตั้งนานพอกลับมาจะไม่ทำของดีให้กินได้ยังไงล่ะ พ่อเองก็นั่งยิ้มพลางตักกับข้าวเพิ่มให้ลูกชายคนโต หลังจากทานข้าวเรนเอามอเตอร์ไซค์คู่ใจออกจากโรงเก็บ ล้างมันจนสะอาดเงาเขาสตาร์ทแล้วขี่ออกไปตามถนนเล็กๆในหมู่บ้านลมเย็นพัดมากระทบใบหน้าความเร็วของมอเตอร์ไซค์ไม่ได้เท่าความเร็วขาที่เคยวิ่ง แต่ความรู้สึกอิสระที่ได้รับกลับมากลับทำให้เขายิ้มกว้าง เขาขี่ออกไปยังเมืองเล็กใกล้ๆที่เต็มไปด้วยผู้คนและชีวิตชีวา ตลอดสองปีในดินแดนวิวัฒนาการเขาไม่เคยได้ยินเสียงพูดคุยจอแจ หรือเสียงเด็กๆวิ่งเล่นแบบนี้ เมื่อถึงในเมืองเรนแวะร้านอาหารชื่อดังที่เคยเป็นร้านประจำก่อนเขาจะเข้าไปในดินแดนวิวัฒนาการ กลิ่นเนื้อย่างและซุปที่เข้มข้นลอยมาเตะจมูกทันทีที่เขาเปิดประตูเข้าไป เฮ้ นั่นมันเรนนี่ เจ้าของร้านทักพร้อมรอยยิ้ม เรนยกมือทักทายก่อนจะนั่งประจำที่สั่งอาหารหลายจาน ทั้งเนื้อย่างชาบูของหวานและน้ำเย็น เสียงจานกระทบกันเสียงหัวเราะของลูกค้าในร้านและรสชาติของอาหารสดใหม่ทำให้เขารู้สึกเหมือนกลับมาเป็นมนุษย์ธรรมดาอีกครั้ง แบบนี้สิ โลกจริงที่ข้าคิดถึง เรนพึมพำในใจ หลังอิ่มหนำเรนเดินเที่ยวในเมืองซื้อของกินเล่นขนมและเครื่องดื่มที่เขาเคยชอบขนมปังอบกรอบรสหวานชานมไข่มุกเขาซื้อใส่ถุงแล้วนั่งกินอยู่ริมสวนสาธารณะ มองดูผู้คนเดินผ่านไปมา เด็กๆวิ่งเล่นหัวเราะเสียงใสคนหนุ่มสาวเดินจูงมือกันแม่ค้าเรียกลูกค้าเสียงดังบรรยากาศแบบนี้ทำให้หัวใจของเรนอิ่มเอม เขาคิดถึงดินแดนวิวัฒนาการแต่วินาทีนี้เขาอยากดื่มด่ำกับรสชาติของโลกจริงให้นานที่สุด หลายวันผ่านไปแบบนี้เรนเที่ยวไปทั่วทั้งเมืองเล็กเมืองใหญ่ร้านอาหารดังร้านขนมในตำนานที่เขาเคยฝันอยากกลับมากินอีกครั้ง เขาไม่ได้เร่งรีบไม่มีเป้าหมายในตอนนี้นอกจากพักใจให้เต็มที่ แต่ลึกๆในใจเรนรู้ดี วันหนึ่งเขาต้องกลับไปยังดินแดนวิวัฒนาการ และวันนั้นเขาต้องพร้อมยิ่งกว่าที่เคย ตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า การเตรียมพร้อมครั้งใหม่ หลายวันแห่งการพักผ่อนผ่านไปในที่สุดเรนก็ลุกขึ้นยืนจากเก้าอี้ไม้เก่าใต้ต้นไม้หน้าบ้าน ดวงตาของเขาที่เคยทอดมองความสงบ กลับเปล่งแสงแห่งความมุ่งมั่นอีกครั้ง พอแล้วสำหรับการพักถึงเวลาที่ต้องเตรียมตัว เรนพึมพำเบาๆ เขาเริ่มด้วยการกลับเข้าห้องของตัวเอง ดึงเอาแหวนมิติทั้งสองวงออกมาแล้วค่อยๆจัดของภายในอย่างเป็นระบบ สิ่งของจำเป็นสำหรับการเอาตัวรอดในดินแดนวิวัฒนาการ ถูกจัดใส่แหวนมิติ น้ำสะอาดในถังบรรจุพิเศษหลายร้อยลิตร อาหารแห้งคุณภาพสูงทั้งเนื้อสัตว์แห้งผลไม้อบแห้งขนมปังแห้งที่เก็บได้นาน ชุดอุปกรณ์ซ่อมแซมอาวุธและชุดเกราะขนาดพกพา สมุนไพรและยาพื้นฐานที่หาได้จากโลกจริง เชือกพิเศษเหล็กแหลมและอุปกรณ์ปีนป่าย ผ้าคลุมกันน้ำและเต็นท์ขนาดเล็ก เรนตรวจสอบทีละอย่างใส่ใจในรายละเอียดเพราะเขารู้ดีว่าดินแดนวิวัฒนาการไม่ให้อภัยความประมาท จากนั้นเขานำอาวุธหลักออกมาตรวจสภาพ มีดปีกผีเสื้อ ระดับราชา คมดาบยังคงแวววาว มีดกรดจักรพรรดิระดับจักรพรรดิลองแทงกับโลหะเบาๆปรากฏว่าทะลุผ่านราวกระดาษ ชุดเกราะที่เขาเลือกคือชุดเกราะเกรดขาว ระดับราชา ที่ drop จากราชางูมันเบากว่าเกราะแมลงทับคริสตัลแดง แต่ป้องกันได้รอบด้านมากกว่าเขาสวมทับเพื่อทดลองการเคลื่อนไหว ซึ่งยังคล่องตัวดี หลังเตรียมอุปกรณ์เรนเปิดหน้าต่างห้องมองออกไปยังท้องฟ้าสีคราม เขาหยิบแผนที่สวนที่บันทึกไว้ในดินแดนวิวัฒนาการชั้นที่หนึ่งออกมากางบนโต๊ะจดรายละเอียดพื้นที่ที่เขาเคยสำรวจไว้และตีวง เขตมรสุมกระดูกที่เขาวางแผนจะไปสำรวจ เป้าหมายต่อไป เขตมรสุมกระดูก เรนพูดกับตัวเอง เขาวางแผนเส้นทางการเดินทางว่าจะเริ่มจากจุดเดิมที่เคยออกมา แล้วค่อยมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ใหม่ หลีกเลี่ยงเส้นทางเก่าที่อาจทำให้มอนสเตอร์ดักรอ เรนยังไม่ลืมเตรียมแหวนมิติวงใหม่ที่ซื้อมาเพิ่มเติม เพื่อให้แน่ใจว่ามีที่เพียงพอสำหรับของที่เขาจะหาได้ในการล่าครั้งต่อไป สุดท้ายก่อนสิ้นวันเขาออกไปที่โรงจอดรถลูบมอเตอร์ไซค์คู่ใจพลางยิ้มบางๆ ไว้กลับมาจะขี่เจ้ารับลมอีก คืนนั้นเรนนั่งจดบันทึกแผนทุกอย่าง ทั้งการเตรียมของเส้นทางและสิ่งที่ต้องระวังก่อนจะปิดไฟนอนด้วยความรู้สึกพร้อมเต็มที่สำหรับการกลับไปยังดินแดนวิวัฒนาการ